อ้าวคิดว่าเราควรจะทำ challenge เนาะ ควรจะทำ challenge ด้วยนะครับ ควรจะทำ Blue Ridge Mountains โอ้เราจะทำแบบนี้ใช่ไหม เราต้องทำอะไรก็ไม่รู้ เครื่องบิน JF-17 ก็ไม่มีไม่น่าจะมีครับ โอเคเราจะทำ challenge นี้ ทำยังไงก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่า <laughs> อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ อ๋อเราต้องไป low level เหรอ แบบนี้ ใช่ไหม โอ้ดูสิครับทุกคน โอ้ย ghost มัน low มาก คิดว่าเราสะสมคะแนนถ้าเราจะ low แบบนี้เราจะสะสมคะแนนเยอะมาก คิดว่ามัน work ขนาดนั้นนิดหน่อย ว้าว ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ challenge นี้เนาะ มันก็แปลกไปแล้ว 3,000 มันไม่เยอะเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะ ไม่รู้เรื่องของ challenge นี้ ทุกคน <laughs> เร็วมาก โอ้ดูสิดูสิทุกคนดูสิ ตายแล้ว <laughs> เราตายแล้วทุกคน <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับปานั้นนะ แล้ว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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ Whoa, <laughs> yeah, baby. That's the way. <laughs> Yeah. Because I was inverted. Yeah. <laughs> ก็สนุกเนาะไม่รู้ว่า เอา Weekly leaderboard number 2 <laughs> ดีมาก <laughs> Game name bro อันนี้มันเป็นMicrosoft Flight Simulator 2024 นะครับ โอเค เราจะทำใหม่ เราจะทำใหม่ เพราะว่า แบบนี้มันสนุกอะ ไม่มีโยกมี joystick เป็นThrustmaster แบบนี้เนาะ ว้า โอเค ทุกคนเราต้อง fly แบบนี้ ดีกว่า ไม่เคยรู้เรื่องของ สิ่งที่เราควรจะทำ <laughs> ต้องขับแบบเร็วสุดๆหรือว่า Where are you going? I don't know. เราไม่ได้ไปไหนอ่ะ แค่ขับเป็นสนุกเนาะ Oh crap ทุกคน ตายไปแล้ว เอาทุกคนไม่รู้เรื่อง <laughs> บินไปไหนครับก็ไม่รู้เราจะบินแบบ challenge โอ้ยโหยดูสวยดีเนาะทุกคน <laughs> ดูสวยดี กับ afterburner สวยสุดๆ ไม่รู้เรื่องทุกคนไม่รู้เรื่องของอันนั้นเราจะกลับ <laughs> Main menu ทุกคนพี่เดฟไม่รู้เรื่อง Challenge League โอเคเราจะทำ challenge อีก second <laughs> yes ไม่รู้ว่าเราจะทำแบบนี้ Challenges of the week precision landing I don't want to do that. I don't want to do that. Is that it? Activities. Low altitude. Grand Canyon. อ้าวทุกคน <laughs> ก็เราเล่นนะมันไม่อยากจะมี10คนมาดูนะ มันเป็นการเราเล่นนะครับผมไม่ต้องคิดมากขนาดนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะกดจอให้พี่เดฟหน่อยแล้วก็ ติดตามพี่เดฟด้วยนะครับ ยากไหมครับก็ไม่ยากขนาดนั้น อ๋อคิดว่าอันนี้เราจะไป โลอยู่ที่ Grand Canyon นะครับผม Let's go ทุกคน let's go Let's go ทุกคนอย่าลืมจะกดจอแล้วก็ติดตามพี่เดฟด้วยนะครับ ก็ต้องโหลดก่อน โอเคป่ะ โอ้ย We nearly crashed already. เราต้องไปที่ไหนก็ไม่รู้ I've already followed you. Oh, Lock and Brown. You follow me already, lah. I think we have to follow this guy เนาะเราต้องตามคนนี้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าจะได้นะ ไม่เคยรู้เรื่องทุกคนไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันซับซ้อนนะก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรอ่ะ